Hi students สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะพบกับ English Online ครูดิวค่ะวันนี้อยู่ใน Unit 8 Weather เหมือนเดิมนะคะ What's weather like today? What's weather like today? Today, what's weather like today? วันนี้อากาศเป็นอย่างไรคะ It's sunny. It's rainy. It's cloudy. แล้วแต่นะคะว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าตอนนี้ที่ครูอัดคลิปอยู่นะคะ ก็จะเป็น it's sunny ค่ะวันนี้มีแดดออกนะคะอ่อนๆนะ What was like weather? What was weather like yesterday? What was the weather like yesterday? เมื่อวานนี้อากาศเป็นอย่างไรคะ It was rainy, right? เมื่อวานฝนตก It was sunny. เมื่อวานพระอาทิตย์ออกนะคะ แสงออกเนาะอะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็คือการทวนคำถามนะคะว่าวันนี้อากาศเป็นอย่างไร เมื่อวานอากาศเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งครูดิวสอนไปแล้วเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะครูดิวจะพาพวกเรามาฝึก skill reading and speaking ค่ะ Everyone open your book page เปิดหนังสือนะคะ 95 ค่ะ หน้า 95 นะคะลูกขาบทเรียนนี้นะคะ ก็ใกล้จะจบเข้าไปทุกทีแล้วนะ เมื่อจบบทเรียนนี้ครูดิวก็จะมีใบงานเพิ่มเติมกิจกรรมเพิ่มเติมมาให้พวกเราทำเพื่อเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดเทอมกันนะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ ปิดเทอมแล้วก็จะเปิดมาเทอมเป็นภาคเรียนที่ 2 ภาคเรียนที่ 2ครูดิวยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้เจอกันไหม หรือจะเป็นการเรียนรูปแบบออนไลน์แบบนี้เหมือนเดิมหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราค่อยอัปเดตข่าวกันนะคะ โอเคค่ะ Skill reading and practice and speaking นะคะ วันนี้เขาให้เราฝึกอ่านและ speaking ค่ะ อ่านนะคะแล้วพูดนั่นเองนะคะ อ่านและพูดนะคะ โอเคค่ะ เริ่มคำถามมาเลยค่ะ Is it snowy in your country? Is it snowy in your country? Country คือประเทศค่ะลูกค่ะเขาถามว่าประเทศของเราเนี่ย มี snowy บ้างไหมหิมะตกไหม ตอบเลยค่ะว่า No it is นะคะ No it is not นะ ไม่เคยมีหิมะตกเลยค่ะ ถ้าประเทศไทยหิมะตกนี่ขั้วโลกเหนือคงจะอยู่ไม่ได้เนาะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเขตโซนร้อนใช่ไหมคะ ถ้าวันไหนหิมะตกลงมาเนี่ย คงจะมีแบบว่าประเทศแบบที่หิมะปกคลุมทั้งปีแน่ ๆ เลยนะคะ โอเค read and listen then match นะคะ เขาให้เราอ่านนะคะ แล้วก็ฟังนะคะ แล้วก็บอกว่ามันคือภาพไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวครูดิวจะ stop เป็นประโยคและพร้อมแปลไปด้วยกันเลยนะคะ เด็กๆสามารถเขียนคำแปลลงในหนังสือได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอให้ครูดิวเขียนก็ได้นะ ถ้าครูดิวแปลตรงไหนก็เขียนลงไปได้เลยนะคะ โอเค Ready to listen? Are you ready?
Yes, go.
Pupil's Book, Unit 8, page 95.
อือหือ
12. Read and listen.
ก่อนที่เราจะไปฟังนะ เด็กๆดูนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้น่าจะเป็นการเขียนอะไรเอ่ย Hi Karu น่าจะเป็นการเขียนเมลหรือเปล่า การเขียนจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หากันหรือเปล่า เล่าเรื่องบางอย่างให้ฟังเนาะ คนเขียนค่ะ ชื่อคนเขียนคือคนนี้ค่ะ ยาสุโกะ ไม่แน่ใจผู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นเนาะ เขียนหาเพื่อนคนนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ จากภาพก็มีอะไรเอ่ย เป็นอาคารที่เป็นสีขาว น่าจะทำจาก snow เนาะ made of snow ทำจากหิมะนะคะ อันนี้ก็มีภาพถ่ายที่ไปเที่ยวหิมะเนาะ เป็นน่าจะสร้างจากหิมะหมดเลย ฟังกันเลยค่ะ
Then match.
พร้อมฟังนะ
Hi, Kalu. How are you? I'm fine. It was my birthday on Saturday.
เขาเขียนถึงคารูนะคะ How are you ถามกันเลยว่าสบายดีไหมคุณ ส่วนฉันนะ I'm fine ฉันสบายดีนะ It was my birthday on Saturday เสาร์นี้เป็นวันเกิดของฉันนะ my birthday นะคะ เป็นวันเกิดของฉันนั่นเองนะคะ Listen.
I'm 11 now. My birthday was great. It was a cold and snowy day, and I was at the Sapporo Snow Festival with my family.
Yeah อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะคะ เป็นบทความที่หนึ่งย่อหน้าที่หนึ่งนะ เขาบอกว่าปีนี้เขาอายุเท่าไหร่แล้ว 11 11 นั่นเองนะคะ My birthday was great วันเกิดของฉันมันดีมากๆเลย It was cold and snowy อากาศเป็นยังไง cold หนาวค่ะ และ snowy ก็คือหิมะตกด้วยนะคะ เป็นวันหิมะตก I was at the Sapporo ซัปโปโรคือชื่อเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ที่เป็นเมืองหนาวๆหิมะช่ำๆเลยในประเทศญี่ปุ่นนะคะ Snow Festival with my family นะคะเขาไป Snow Festival คือเทศกาลเมืองหิมะที่ซัปโปโรนั่นเองกับใครคะ My family กับครอบครัวของเขานั่นเองนะคะ ในวันเกิดของเขาที่อายุ 11 ปี อันนี้คือย่อหน้าที่ 1 นะ ย่อหน้าที่ 1 เด็กๆ คิดว่าต้องเป็นภาพไหน A B C D. I think C, right? Number one in picture C. Okay. Listen to paragraph two.
The Snow Festival is every year in February. It's fantastic. It's really big, and there are lots of amazing snow sculptures.
Yeah. ย่อหน้าที่สองเขาบอกว่า Snow Festival เนี่ยเขาก็เล่าเรื่องถึงเทศกาลหิมะนะคะ มีทุกปีเลยในเดือนไหน February กุมภาพันธ์นั่นเองนะลูกนะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีทุกเดือนเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ It's fantastic มันพิเศษมาก มันดีเยี่ยมมากเลย It's really big and there are lots of amazing snow sculptures.
มันใหญ่มาก และที่พิเศษก็คือมันจะมีประติมากรรมที่เกี่ยวกับที่เขาปั้นจากน้ำแข็งอะที่เขาสร้างขึ้นจากน้ำแข็งอะเยอะมากเลย ซึ่งนะคะในความเป็นจริงอะเทศกาลนี้มีอยู่จริงนะ แล้วคนไทยอะก็เคยไปสร้างหิมะแข่งกับเขาด้วยนะ ก็ชนะมีชนะเลิศด้วยนะคะ ถ้าใครอยากรู้ให้ไป search ใน Google นะว่า Sapporo Snow Festival Thailand อย่างนี้นะคะ คนไทยก็จะเข้าไปแข่งขันด้วยนะคะ โอเค ฟังต่อเลย
This is a photo of my favourite snow sculpture this year. Can you see what it is? It's a snow building.
นะคะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นภาพมีภาพภาพหนึ่งนะเขาบอกว่ามันทำมาจากน้ำแข็ง เป็นประติมากรรมที่ทำมาจากน้ำแข็งนะ ในปีนี้ที่ฉันชอบมากเลย คุณเห็นอะไรในภาพนั้นหรอ It's snow building มันคือสิ่งก่อสร้างที่ทำจากน้ำแข็งนั่นเอง คืออะไรคะ ภาพไหน Picture B right ครูคิดว่าน่าจะนำข้อ 2 นะคะเพราะเป็นภาพอาคารสถานที่ที่ทำจากน้ำแข็ง สุดยอดมาก ๆ เลยอะน้ำแข็งอะมันมักจะแบบ มันก็คือน้ำแข็งอะมันคือแบบเรื่องละลายแบบจะไม่ละลาย เพราะว่ามันอุณหภูมิมันเย็นมากใช่ไหมคะ แต่คือกว่าเราจะทำให้มันเป็นรูปทรงได้อะเจ๋งมากเลยอะขนาดเราปั้น snowman ยังยากเลยใช่ไหมโอเค paragraph 3
There are also snow animals and lots of snowmen and women. This is a snow family.
ต่อมานะคะก็เป็นภาพนะคะที่เป็น snow animals นะคะ เป็นภาพ snowman นั่นเองนะคะ snowman นะ มีsnowman มากมากมายเลย แล้วก็เป็น snow family นะคะ เป็นครอบครัวหิมะเลยนะคะ ภาพไหนเอ่ย D right เออ นี่ไงเป็นครอบครัว family นะคะ โอเค paragraph 4.
The Snow Festival is beautiful at night too. What's your favourite festival? Email me soon. Best wishes, Yasuko.
Yeah นะคะ paragraph สุดท้ายเขาบอกว่า This is snow festival is beautiful at night มันสวยเวลาไหน กลางคืนมันก็สวยเหมือนกัน กลางวันมันสวยแล้วนะ กลางคืนมันก็สวยเหมือนกัน What is your favorite festival? แล้วคุณล่ะ แล้วเธอล่ะชอบเทศกาลไหน Email me soon ตอบกลับฉันมาด้วยนะว่าคุณจะชอบเทศกาลไหน Best wishes หวังว่าจะได้ดูจะได้อ่านเมลของเธอนะ ยาสุโกะนะคะ โอเค ฉะนั้นภาพนี้คือภาพกลางคืนที่เขาพูดว่ามันสวยมาก ๆ เลยคือ paragraph 4 นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของยาสุโกะนะคะ ที่เขาได้ไปเที่ยวเทศกาลหิมะที่ซัปโปโรเนาะกับครอบครัวของเขาในวันเกิดอายุ 11 ปีของเขานั่นเองเขาเขียนบอกเล่าให้เพื่อนคารูฟังนะคะ ฉะนั้นวันนี้ค่ะครูดิวจะให้เราทำ activity 13 and 14 นะคะ ลงในนี้เลยก็ได้นะคะ หรือลงในสมุดก็ได้เนาะเอาที่พวกเราสะดวกหรือพวกเราอาจจะเขียนแล้วก็เอากระดาษมาแปะไว้บริเวณนี้ก็ได้ถ้าเราตอบไม่พอนะคะ อย่าง activity 13 เนี่ยเขาให้เรา say true or false ให้เราตอบว่ามันถูกหรือผิดนะคะ อย่างเช่นที่ครูบอกไป true ก็คือถูกต้อง false ก็คือผิดนั่นเองนะ ถ้าประโยคไหน บอกข้อความถูกต้องเกี่ยวกับในเนื้อเรื่องให้เราตอบ true ถ้าข้อไหนตอบไม่ถูกให้เราตอบ false Okay. Yasuko birthday was on Saturday on Sunday. วันเกิดของยาสุโกะเกิดขึ้นใน Sunday หรือเปล่า Sunday No, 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 no. ถ้าไม่ถูกต้องตอบ false ค่ะ แบบนี้เลยดูจากเนื้อเรื่องแล้วมาตอบ true กับ false โอเค you can do it. ทำได้ใช่ไหม ทำได้ข้อ 13 ลงมือทำเลยนะคะ Ask and answer with your friends นะคะเขาให้เราถามตอบกับเพื่อนเรา แต่คราวนี้ไม่ต้องถามตอบกับเพื่อนค่ะ ให้เราตอบคำถามครูดิวมาเลยนะคะ หรือถามตัวเองมาเลยนะคะอาจเป็นคลิปวิดีโอนะลูกนะ เหมือนเดิมเลยคลิปวิดีโอสามารถตกแต่งใน TikTok อะไรได้เลยนะคะ ขอให้เป็นคลิปวิดีโอส่งครูดิวมาในไลน์ส่วนตัวนะ When's your birthday? เราจะตอบคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งเขาถามเราว่า When's your birthday นะคะคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ When's your birthday นะคะ เราจะตอบว่าอะไรเอ่ย ข้อที่เราจะตอบนะคะต้องตอบว่า My birthday is นะคะ My birthday is ตามด้วยวันที่แล้วก็เดือน เช่นครูดิวเกิดวันที่ 27 สิงหาคมนะคะครูดิวก็บอก My birthday is 27 August โอเค อันนี้คือข้อที่ 1 อันนี้ครูดิวยกตัวอย่างให้ดูนะ เราเติมวันเกิดของเราลงไปนะคะ นี่คือคำถามที่ 1 ค่ะ ต่อมาคำถามที่ 2เขาถามอะไรเราคะคำถามที่ 2 ถามว่านะคะ What festival do you have in the country? What is your favorite festival นะคะครูดิวให้เราตอบข้อ 4 ข้อ 3 เลยแล้วกันเนาะ ตอบคำถามนี้ค่ะ What is your favorite festival นะคะ What is your favorite นะ favorite แปลว่าชอบนะคะ favorite ที่แปลว่าชอบ festival เทศกาลอะไรที่เราชอบในประเทศของเราเลยเราต้องตอบว่า My favorite festival is นะคะ My favorite festival is ครูดิวตอบได้เลยค่ะว่า New Year ครูดิวชอบเทศกาลปีใหม่นะคะ เพราะว่ามันดูครื้นเครงสนุกสนาน สิ่งที่นักเรียนต้องทำนะคะก็คืออัดคลิปนะคะ แนะนำตัวเองก่อนนะคะ เช่นอ่ะคุณจะทำให้ดูนะ ตัวอย่างคลิปนะคะ ดูตัวอย่างคลิปนะคะ Hi, my name is Teacher Dew. My birthday is 27 August. My favorite festival is New Year. Thank you.
แค่นี้ยากไหม ไม่ยากเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ขึ้นมาให้เราบอกเลยว่า my name ชื่ออะไรนะคะ My name is นะคะ พูดภาษาอังกฤษให้เป็นนิสัยอย่าไปกลัวนะคะ My name is ชื่ออะไรนะคะสองบอกว่า my birthday นะคะ my birthday is นะคะ คุณเกิดวันที่เท่าไหร่นะคะ และอันที่ 3 ก็คือ my favorite festival นะคะ my favorite festival ก็คือเทศกาลที่หนูชอบคือเทศกาลอะไรนะคะ โดยตัวอย่างเนี่ยครูดิวทำให้ดูตัวอย่างแบบนี้แล้วนะคะ วันที่เกิดและเทศกาลที่เราชอบ บางคนไม่ได้ชอบ New Year แบบครูดิวนะ ชอบสงกรานต์ก็ได้ ลอยกระทงก็ได้ที่เป็นเทศกาลในบ้านเราเนี่ยค่ะ โอเค วันนี้คลิปมี 3 ข้อนะคะ เกริ่นขึ้นมาเลยกับ Hello, my name is, my birthday is, my favorite festival is ตรงนี้ครูดิวให้ 20 points ค่ะ 20 คะแนน ฉะนั้นคะแนนที่อัดคลิปมาทุกคลิปเนี่ยครูดิวมีคะแนนให้ทุกคนเลยนะคะ มีให้ทุกคนเลยสำหรับคนที่ส่งงานตรงเวลาก็จะได้คะแนนแบบตรงเวลาด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้มีการบ้าน 2 อย่าง การบ้านที่ 1 คือทำในหนังสือนะคะ page 95 นะคะ หน้า 95 นะคะ ตอบว่า true หรือ false ตรงนี้นะคะ ส่วนข้อ 14 เนี่ยครูดิวให้ทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ คลิปวิดีโออัดคลิปสั้นๆมานะคะ พูดคุยกับครูดิวใน 3 ประเด็นนี้นะคะ อย่าเขินกล้องฝึกพูดให้เป็นนิสัยนะคะ My name is อะไรนะคะ My birthday is บอกวันที่เดือนเกิดมานะคะ และ my favorite festival is อะไร แค่นี้ง่ายๆ ดูจากตัวอย่าง อาจจะย้อนคลิปไปดูตัวอย่างที่ครูดิวพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เท่านี้เอง ถ้างานในหนังสือเสร็จนะคะ ส่งในอัลบั้มได้เลย ส่วนคลิปวิดีโอส่งในไลน์ส่วนตัวครูดิวได้เลยค่ะ โอเค see you next time. Goodbye.